สวัสดีค่ะแม่ค้าปลาหมึกนะ ชื่อเนยค่ะ อันนี้น้องการ์ตูน กำลังบดหมึกอยู่ค่ะ ชุดแดงจำได้เปล่า คนเดียวกับในคลิปนะนะ ก็ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ เออ ก็แบบอยากจะบอกแบบ ขอบคุณอ่ะ ทุกๆคอมเมนต์อ่ะ เออ ที่แบบเข้าใจพวกหนูสองคนอ่ะ เออ แบบ เข้าใจว่าเออ ว่าทำไมพวกหนูมาแบบเนี้ย แต่งตัวแบบนี้แล้วมาขายปลาหมึกอ่ะ เออ อ่านแล้วชอบอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้พวกหนูก็มาขายร้านโกคาร์ทบอนไก่ หมึกหนูอร่อยนะ หมึกหนูอร่อยนะ พวกหนูอยู่หัวหิน ถ้าเกิดอยากกินหมึกพวกหนูก็ต้องลงมาหัวหินนะ อันนี้น้องตูนกำลังบดหมึกอยู่ค่ะ เห็นหน้าน้องตูนชัดๆก่อน โอเคค่ะ อย่าลืมมากินหมึกพวกหนูนะ พวกหนูอยู่หัวหินนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย